พิเศษจริงๆฮะ
บ้า
และเขามาแล้วครับผม พบกับสามีของพี่จิ๊กเลยครับผม
พี่หอมหลกพี่หอมหลก
เอายิ้มอะไรล่ะแม่จ๋า โอ้ หน้าอย่างนี้จะเป็นสามีเขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ผมพี่ตั้งบอกว่าเธอสามีบอกพี่จริงหน้าเหลอเลยอ่ะ แต่พอเป็นพี่นะ
มีคนแปลกใจกันเอ๊ะตกลงอะไรยังไงเป็นสามีภรรยากันในละครหรือว่าเรื่องไหนอะไรยังไงคะ
อ๋อเล่นหนังเล่นละครกันบ่อยส่วนมากจะเป็นคนใช้เป็นสามีเขาหรอกครับ หยุดหัวเราะได้แล้ว
พี่ก้องแวะมา
เหรอ
พี่ก้องแวะมาก็เลย
น้าจะเคี้ยวหมากฝรั่งทำไมครับผม
ปัดยัน
อ้าวไหนๆแวะมาแล้วพูดถึงนะจิ๊กสักนิดนึง
พี่ก้องเคยร่วมงานกับพี่จิ๊ก
เคยร่วมงานกันมานานเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นศิลปินที่หาดูยาก
โอ้ยยังไงเขาหาดูยาก
ผมท้าในทั้งประเทศไทยว่าแบบเนี้ยไม่มีอีกแล้ว ดีก็ได้
ค่ะ
ร้ายก็ได้
ค่ะ
บ้าก็เก่ง ผมไม่เชื่อหรอกว่าจำบทแม่นๆเก่งมาก มีทุกรสแต่ตุ๊กตาที่วางเมื่อกี้เนี่ย อ้าวไปแล้วเหรอ
ทำไม
เอาไปแล้ว
น่ารักกว่าพี่ทุกตัวเลยนะ
พี่ก้องแวะมาทักทายนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับนคร
วันหลังมาศึก 2 บ้านของเราบ้างนะ
แล้วพี่ก้องมานะ
วันหลังมาด้วยนะคะ
อย่างฮาเลยอ่ะ
นี่ หนูเห็นแบบวันนี้มาเลยพี่ผัดไทยกับพี่จิ๊กเนี่ยสวยมากอยากรู้ว่าเคล็ดลับสาว 2,000 ปีเนี่ยเป็นยังไงคะต้องทำยังไงบ้างหนูอยากเป็นบ้างสาว 2,000 ปี
เคล็ดลับ
ของพี่เองเนี่ยพี่ก็จะดูแลตัวเองเนาะดูแลตัวเองคือหนึ่งพี่ก็ออกกำลังกายบ้างนะคะแล้วก็เลือกทานอาหารบ้างนะคะก็เรียกว่าดูแลตัวเองต้องดูแล
พี่ผัดไทยคะ
ถือคตินะคะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องสวยมาจากภายในสุขภาพดีอะไรดีส่วนหน้าก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอเขาให้เขาดูแลว่าเราควรจะ <laughs> แก้ไขตรงไหน
รอยฟอร์มาลีนยังอยู่เลย
ค่ะพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพนะเราว่าไปดูที่บ้านกันดีกว่าว่ามีเคล็ดลับของความงามอะไรยังไงบ้างที่บ้านมีแน่นอนค่ะรับรองไปชม
เดี๋ยวขึ้นมาดูชั้น2กันเห็นบอกว่ามีเคล็ดลับสาว 2,000 ปีหุ่นดีตลอดกาล โอ้โหเจอเลยค่ะมุมออกกำลังกาย
จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนอีกแล้ว
ว้าวนี่เป็นมุมแต่งตัวของพี่จิ๊กค่ะโอ้โหเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย
แจมแจดันแจมว้าวแต่บัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อน
โอ้โหเรื่อง
ยังไงจะไม่ยอม
โอ้โหอันนี้สีเจ็บมากเลย
เอาไหม ถ้ารอจนบัดนั้น
และนี่ก็คือเสื้อผ้ากระเป๋าของพี่จิ๊กที่เตรียมนำไปขาย เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณอโนชาวยอดบุตรอดีตพระเอกชื่อดังที่ประสบอุบัติเหตุ ซึ่งพี่จิ๊กก็คอยดูแลมาตลอดค่ะ
เสื้อผ้าเยอะมากๆแต่เห็นบอกว่า พี่จิ๊กดูแลครอบครัวคุณอโนชาวด้วย
ใช่ค่ะนี่เมื่อ2 วันพี่เพิ่งกลับจากนครสวรรค์พอดีมีเพื่อนน่ารักมากเพิ่งลงมาจากอังกฤษแล้วบ้านก็อยู่นครสวรรค์พี่ก็เลยโทรบอกว่าโอ้โหรู้ไหมเสื้อผ้าเนี่ยเต็มเลยกำลังจะไปหาที่ลงเพราะถ้าขายได้เท่าไหร่พี่ก็จะเอาตังค์ไปให้อโนชาวพี่จะทำแบบนี้
ทำไมอะคะ
เพราะว่า
ต้องไปช่วยครอบครัวคุณอโนชาว
คือเข้าใจไหมฮะการทำบุญคนไม่เหมือนกันนะพี่คิดว่าพี่รู้จัก แต่ถ้าพี่ไม่รู้จักพี่ก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจเพราะเราไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่ตรงนี้เรารู้ไงทั้งที่พี่ก็ไม่เคยแสดงร่วมกับอโนชาวนะรู้จักในนามค่ะว่าคืออโนชาว
แล้วเราช่วยมานานแค่ไหนแล้วคะ
นานมากตั้งแต่แม่ยังไม่ตายพ่อยังไม่ตายค่ะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่พี่สาว พี่สาวของคุณอโนชาวก็เกือบ20 ปีแล้วค่ะ
หนูว่าบางแง่บางมุมที่พี่จิ๊กมาออกรายการศึก 2 บ้านของเราเนี่ยบางแง่บางมุมบางคนยังไม่รู้บางคนคิดว่าเฮ้ยพี่จิ๊กเอาของไปขายพี่จิ๊กเค็มพี่จิ๊กเคี่ยวพี่จิ๊กเอาเงินกระเป๋าจริงๆแล้วเนี่ยของตัวเองแท้ๆนะจะไปขายเพื่อจะเอาเงินเนี่ย ไปมอบให้กับครอบครัวคุณอโนชาว
พี่ว่าดีที่สุดเพราะว่าการที่เราบางครั้งให้เสื้อผ้าใครต่อใครมันไม่มีความหมายหรอกเขาก็ไปใส่แต่แบบนี้มันมีความหมายนะ
คำถามเราเลยดีกว่าครับหัวหน้า
ครับ
และคำถามของเรา
ภาพที่จะเห็นนี้คือภาพอะไร ถามง่ายๆ
ครับไม่ พี่นักกันพี่จิ๊กลงมาก่อน
ได้มา
พี่จิ๊กก่อนพี่จิ๊ก
ขอเชิญมาตรงนี้สักแป๊บนึงนะครับ
เป็นของที่อยู่ที่บ้านค่ะแต่ว่าเราถ่ายขยายออกมาอยู่ในบ้านคุณจิ๊กนั่นแหละ
ผมขอดูภาพสักนิดหนึ่ง
ได้ฮะ
เห็นไหม
ชัดเจน
ชัดเจน
หินอุกกาบาตจากรัสเซีย ข่าวอยู่
อันนี้ไม่
อุกกาบาต
ไม่มันคืออะไรอ่ะ
กระแสครับ
พี่เจตอบค่ะ
เอาละครับตอบมาแล้วนะครับนั่นก็คือหินสีนะฮะ และคำตอบของเราคือ
เอาของมาด้วยนะครับนี่วันนี้นะครับนี่ โอ้โห
มันเยอะจังอะพี่จิ๊ก
แปรงอันจริง ๆ ทิ้งไปตั้ง4-5 โหลแล้วนะมัน
ค่ะ
เก็บเอาไว้ขายหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะพี่เป็นคนใช้แปรงเปลืองนะพอบานนิดพี่ก็จะโละเพราะว่าฟันพี่รักเป็นคนรักฟันมาก
แต่ก็ไม่ทิ้งนะอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ทิ้งก็เก็บไว้
อันนี้คือทิ้งแต่ว่าไม่ได้เอามาแปรงต่อไงค่ะแต่ว่าเหลืออยู่นี่พี่ก็จะไว้ให้ป้าศรีเนี่ยไว้ขัดตามห้องน้ำตามอะไรที่แปรงใหญ่ๆมันเข้าไปไม่ถึง ขัดตามซอกตามอะไรเพราะที่บ้านพี่จะไม่มีซอกขี้ไคลในห้องน้ำเลยซอกเล็ก ๆ ตามมุมตามอะไรก็จะไปให้หมด ขัดไปให้หมด
เขาก็คิดเนาะ
ค่ะ
เขาบอกว่าแบบนี้เป็นที่มาของฉายาคุณนายประหยัดขี้เหนียวอะไรอย่างเงี้ยจริงไม่จริงยังไงแค่ไหนคะ
จริง ๆ แล้วต้องบอกก่อนเลยนะต้องพูดนิดนึงก่อนนะคะว่าพี่ไม่ใช่คนประหยัดนะที่เข้าใจเนี่ยเข้าใจกันผิดนะคะ แต่ว่าพี่รู้จักว่าพี่ควรใช้อะไรและไม่ควรใช้อะไร
อ๋อ
การประหยัดนี่คือการที่ขี้ตนีขี้เหนียวเห็นแก่ตัวจะเอาแต่ได้แต่พี่ไม่มีตรงนี้นักแสดงทุกคนน่ะเหนื่อยเหงื่อออกยืนคอยกว่าจะมีชื่อเสียงทุกวันนี้เนี่ยมันเพราะอะไรแต่พอมาถึงจุดนี้แล้วเราต้องรู้จักคุณค่าเพราะรู้ไหมว่าดาราเกิดยังกระดอกเห็ดทุกวันฉะนั้นถ้าเราไม่ปรับปรุงตัวไม่ขายสินค้าในตัวเราให้ดี เราก็จะไม่มีสินค้าใครที่ก็จะมาใช้เราเลย เรานี่เป็นสินค้านะทุกคนที่มีชื่อเสียงหมายถึงว่าเขาก็อาจจะเอาเกาะไปโฆษณาชิ้นนี้ก็คือไปขายของฉะนั้นเราก็ไปขายต่อเราต้องดูแลตัวเราให้ดีนี่ไอการที่ดูแลเราดีเนี่ยหมายถึงเราก็ต้องรู้จักคุณค่าอย่างถ้าถามพี่ว่ากระเป๋าที่ถือใบหนึ่ง7-8 แสนหรือเป็นล้านถ้าถามว่าคนอย่างพี่ต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้านพี่ก็ไม่เคยซื้อ เพราะว่าพี่บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อ ต่อให้พี่ถือใบละ199ก็ไม่มีใครรู้ว่าพี่ถือใบเท่าไหร่แต่สำหรับพี่ความรวยความจนหรือขี้เหนียวมันอยู่ในหัวใจของพี่
ต้องตบมือให้อันนี้
เรามาสรุปคะแนนกันดีกว่า
ค่ะ
สรุปนะคะคะแนนวันนี้นะคะพี่จิ๊กนะคะบ้านพี่จิ๊กได้ไปทั้งหมด3เหรียญค่ะ เปิดโบนัสนะคะ3แผ่นป้ายค่ะ
3ครั้งนะคะผม
3ครั้งเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
เปิดเจอหน้าหัวหน้าหนู
ใช่แล้ว
รับไปเลย10,000เปิดเจอหน้าหนูกับน้องแก้มบุ๋มเลขารับไปเลย5,000แต่ถ้าเปิดไอ้
เจอ
สัตว์ประหลาดนั่น หยุดทันทีและไม่ได้อะไรเลย อะไรดี อะไรดี
เอา AIS ครับ
AIS 3G
เชิญเลยครับ
AIS 3G
เป็น1 2 3
นี่นะครับน้องแก้มบุ๋ม
ดักออกไป
ประกันภัย
นี่ หัวหน้าเราอยู่นี่
เครื่องสำอางถนอมแพรพันเอเซนนะครับ
โอ้เมื่อกี้ฉันจะเลือก ถ้าเลือกก็โดนหมด
ว้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้มาร่วมสนุกกันแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆวันนี้ได้รู้ในอีกแง่มุมหนึ่งของครอบครัวของคุณจิ๊กนวรัตน์ค่ะ
ผมเชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้คือนางฟ้าคนหนึ่งนะครับ ที่ เลี้ยงลูกมาได้ทั้งสองคนนะครับ และยังดูแลเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงด้วย แล้วก็ดูแลคนที่ด้อยโอกาสกว่าเขาเยอะ
ใช่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ คุณจี้คุณดีเจแล้วก็คุณผัดไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมคะแพ้หรือชนะไม่ได้แปลว่าใครรักใครมากกว่ากัน แต่ที่เราขอท้าประลองศึกเพราะเราอยากเห็นทุกๆคน
รักกันให้คึกคัก รักกันให้ลึกๆกับศึกสองบ้าน
โพลิพัทจัด